สวัสดีค่ะ รีวิว Coach by Gunn วันนี้นะคะ รีวิวรุ่น CE เก้าหกศูนย์ Signature Heart Cherry Print Bucket Hat ค่ะ มาพร้อมกับป้ายราคาห้อยอยู่ด้านในค่ะ หมวกใบนี้นะคะจะอยู่ในช่วงของไซส์ เอ็กซ์ เอส แล้วก็ S นะคะ รอบศีรษะไซส์ S ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสองจุดเจ็ดห้า นิ้ว ไซส์ M อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเจ็ดห้า นิ้วถึง ยี่สิบสามจุดห้า ค่ะ การตัดเย็บดีทรงสวยแนะนำค่ะรุ่นนี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับรีวิว Coach by Gunn นะคะ คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนนั้นฝากติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ